ไปดูเรื่องการยื่นกกต.ยุบ6พรรค คือวันนี้เนี่ยนะคะคือเราเคยทำให้ท่านเห็นแล้วว่ามันมี9คำร้อง ที่ยื่นยุบพรรคเพื่อไทยยื่นถอดถอนแพทองธาร3คำร้องเป็นของเรืองไกร
ฮะ
ก็จะมีคำร้องตน6คำร้องเป็นบุคคลนิรนาม
นิรนามอืม
มีตัวจริงแหละค่ะแต่เขาใช้กฎหมายปิดบังชื่อเสียงนะคะปิดบังชื่อนามสกุล6คำร้องหลังเนี่ย3คำร้องแรกเรายังเห็นว่าคนเรืองไกรทำยังไง6คำร้องหลังเนี่ย3คำร้องแรกส่งไปละ3คำร้องหลังก็เรียนตามไปเราไม่รู้ว่าใครร้องแต่ step คำร้องเนี่ยเป็น step การร้องที่แบบคือถ้าไม่โดนไม้นี้ก็โดนไม้หน้าไม่โดนไม้หน้าก็โดนไม้นู้นคือต้องโดนและหนึ่งในนั้น1
อ่า
2 3 4 5 6คำร้องที่7คำร้องที่7บอกขอให้กกต.ยุบ6พรรคร่วมรัฐบาล
ที่ไปประชุม
ที่ไปประชุมที่บ้านจันทร์สองล่าในวันเวลาที่บ้านจันทร์สองล่านั้นเป็นที่คุมขังนอกเรือนจำก็คือเป็นสถานที่เรือนจำ
อืม
และคนที่เรียกประชุมคือนักโทษ
อืม
ซึ่งอันนี้พวกคุณเนี่ยเป็นครม.พวกคุณเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินพวกคุณทำผิด ยุบพรรค คำร้องเนี่ยให้ยุบพรรค แต่นั่นยังเป็นนิรนามนะแต่วันนี้นพรุตวรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว 2006 ไปยื่นหนังสือถึงกกต.ขอให้พิจารณายุบเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาประชาชาติและพลังประชารัฐ เนื่องจากว่าพรรคเหล่านี้ไปพบนายทักษิณซึ่งเป็นบุคคลนอกพรรคการเมืองอันนี้ก็ว่าตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 21 28 29 และมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 3 หลักเกณฑ์การยุบพรรคข้อ 11 ตามปรากฏความปรากฏต่อในทะเบียนพรรคการเมืองมาตรา 93 นพรุตบอกว่าเนื่องจากวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา มีการแจ้งกับสื่อมวลชนว่าบ้านจันทร์สองล่าซึ่งเป็นที่พักของทักษิณ เรียกบุคคลมาพบปะ ปรากฏเป็นข่าวมีภาพบนสื่อบุคคลหลายคนพบนายทักษิณแม้นายทักษิณจะกระทำการโดยอ้างว่าเป็นบิดาแพทองธารซึ่งอยู่ในระหว่างไปดูงานต่างประเทศ ทักษิณได้เรียกรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเข้าพบเพื่อผลักดันชัยเกษมให้เป็นว่าที่นายกคนที่ 31 แล้วก็มีมติอย่างนั้นตามที่ออกมาเป็นหลักฐานที่ยื่นในวันนี้ส่วนที่ยุบพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นประจักษ์ว่าทักษิณบิดาของแพทองธารที่เป็นหัวหน้าพรรคกระทำการใดๆเสมือนเป็นการกระทำของพ่อและลูกเป็นการกระทำเข้าข่ายพรบที่พรรคการเมืองมาตรา 28 ที่พรรคจะต้องไม่ยอมให้บุคคลภายนอกมาควบคุมครอบงำสั่งการทำให้พรรคไม่สามารถดำเนินการไปได้อย่างอิสระประกอบมาตรา 29 โดยนายทักษิณเป็นบุคคลภายนอกพรรคเข้าไปแทรกแซงหรือกระทำการใดๆจนเป็นที่สงสัยว่านายทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเองหรือไม่หรือเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคหรือไม่ก็เลยมายื่นหนังสือกกต.พิจารณาถึงมาตราที่เกี่ยวข้องคือมาตรา 11 ที่ว่ากระทำการใดๆจะต้องได้รับมติของพรรคการกระทำของพรรคซึ่งประกอบด้วยกรรมการบริหารพรรคต้องทำด้วยความรอบคอบสุจริตนพรุตบอกว่าทุกอย่างที่ผ่านมามันบอกว่าทักษิณทำไปในลักษณะครอบงำสั่งการคุมพรรคประชาชนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยรวมถึงเป็นบิดาแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยย่อมมีอิทธิพลเหนือแพทองธารส่วนที่แพทองธารบอกว่ามีความคิดเป็นอิสระสงสัยมาตลอดว่าจัดตั้งรัฐบาลแต่ละครั้งมีการเรียกบรรดาพรรคร่วมประชุมเท่าที่ปรากฏทุกครั้งที่มีการจัดตั้งรัฐบาลหรือมีนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยทักษิณจะเป็นคนที่แสดงความคิดเห็นก่อนพรรคเสมอเหมือนเป็นมติที่พรรคลงมติกันฉะนั้นการดำเนินการในบ้านจันทร์สองล่างเมื่อ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ได้ว่าเป็นการหารือเพื่อจัดตั้งรัฐบาลทางที่ทางกรมคุมประพฤติก็มีข้อห้ามว่านายทักษิณซึ่งเคยเป็นอดีตนักโทษต้องห้ามยุ่งเกี่ยวการเมืองมันเป็นหน้าที่ของกรมคุมประพฤติต้องออกมาชี้แจงด้วย
นพรุจจำได้ไหมตอน
ใคร
ช่วงหาเสียงเนี่ยนะเขาเป็นคนเสื้อแดงคนหนึ่งแล้วก็ติดคุกไปนะไอ้ช่วงปี
ที่ไปยืนตะโกน
บุกบ้านป๋ายินตะโกนตอนที่เขาไป
ตอนที่กำลังจะไป
สมัครอ่ะ
อ่านในหาคลิปนี้มาสิ
เนี่ยนะ ของปลอมของปลอมตอนชี้หน้าด่าพวก
เป็นคนเสื้อแดงเก่าที่โดนคดี
ผู้สมัครสสบอกว่าเนี่ยเขาว่าสู้แล้วติดคุกแต่พวกสสพวกเนี้ย
สบาย
สบายเลยชี้หน้า
ก็เจ็บใจไง
บอกว่าของปลอม
แล้วขณะที่แพทองธารกำลังนำขบวนคนจะเดินเข้าไปสมัคร
ไปสมัครที่เนี่ยดินแดงเนี่ย
แล้วนพรุจคือคนเดียวที่จินตกรว่าของปลอมของปลอมคนเดียวเลยนะ
คนเดียวเลย
คนเดียวเลย นึกขึ้นได้ละ
จำได้เพราะว่าเขาเป็นเด็กรามไอ้กลางกำแหงนะพี่ปองจำธนาวุฒิคิงเชื้อได้ไหมเผาตัวเนี่ยนี่กลุ่มเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
เขาเป็นกลุ่มเดียวกัน
อ๋อ
ไปเจอนอกก็มาทักสวัสดีครับพี่ปรเมศใครวะ
นี่ไงแกนำกลุ่มพิราบขาวไง
<laughs> เออ เออ
อ๋อ
นี่แหละ
เดี๋ยวดูหาคลิปนี้ที่นพรุจตะโกนของปลอมวันนี้นพรุจคือคนแรก ที่ไปยื่นกกต.ให้ยุบ6พรรคที่ไปบ้านจันทร์สองล่าคืนนั้น
แบบเปิดตัวเลย
แบบเปิดตัวเปิดหน้าเปิดตัวเปิดชื่อเลยแต่ก็มีอีกคำร้องหนึ่งเป็นบุคคลนิรนามก็ร้องให้ยุบพรรคเหมือนกัน
อ่า อืม
ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาประชาชาติและพลังประชารัฐ
อืม
วันนั้นที่แกพูดนะตายยกรัง
อืม
ตายยกรังเดี๋ยวเจอคลิปนพรุจเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับ
อ้าวคลิปชายนิรนามไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่เราถามหาเนี่ยนะ นพรุ
นพรุจนพรุจ
ต ที่ไป ชี้ตะโกนชี้ด่า
ของปลอม
ของปลอมของปลอมวันสมัครรับเลือกตั้งปีครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ซึ่งวันนี้นพรุจเนี่ยไปยื่นคำร้อง
ยุบ6พรรค
ยุบ6พรรคเลยที่ไปประชุมที่บ้านจันทร์สองล่า
พวกคุณไม่ใช่ พวกคุณของปลอมของปลอมต้องไม่ได้ คุณต้องแพ้ ของปลอมคุณไม่เคยต่อสู้คุณไม่เคยออกเรียกร้องจากใจคุณไม่เคยติดคุกผมติดคุก ผมติดคุก ผมอยู่ในเรือนจำพวกคุณไม่เคยไปดูผม พวกคุณของปลอมผมต้องมารู้มีข่าวพวกคุณของปลอม คดีนายกไม่เคยต่อสู้คุณมาเรียกร้องวันนี้พวกคุณของปลอมทั้งพรรค ของปลอม ไม่สมควรเป็นรัฐบาลไม่สมควรได้ ผมจะต่อสู้กับพวกคุณไม่ให้พวกคุณได้เสียง เพราะผมเป็นคนยุบพรรค ของปลอม ของปลอมของปลอม ของปลอม รับทุกพรรคครับพรรค เพราะคุณของปลอม ของปลอม ของ
นับแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะผ่านมา1
อ่า
ปีเต็มนพรุตออกมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไปยื่นกกต.ยุบ6พรรคร่วมเลย
อืม
ที่ไปประชุมที่จันทร์สองล่าในวันที่อุ๊งอิ๊งไม่อยู่แต่พ่อนั่งหัวโต๊ะประชุม นี่คือนพรุต
เพราะคุณไม่เคยต่อสู้เลย
พวกคุณไม่เคยต่อสู้
ผมติดคุกคุณก็ไม่เคยมาดูแลผมเลย นะ
ใช่ใช่
อ่า